ใครอนุญาตให้แม่กิน กี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำฮะ
คุณ อาทิตย์หน้าเจ้านายผมย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด ผมคงไม่ได้กลับบ้านมาสักพัก แล้วก็เจ้านายผมมาเดือนละครั้งอ่ะ ผมอยากฝากคุณดูแลแม่หน่อยได้ไหม
ได้สิคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะดูแลแม่คุณให้เหมือนกับแม่ฉันเลย
แค่นี้ผมก็วางใจละ แม่ครับ
จ้าว่าไงลูก
อาทิตย์หน้าผมต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด เดือนหนึ่งผมถึงจะได้กลับบ้านมาหนึ่งครั้ง แม่ดูแลตัวเองด้วยนะ ถ้าแม่อยากได้อะไร แม่บอกนาได้เลย
จ้าลูก ลูกไปทำงานที่อื่นก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอก
จ้าแม่
จ้าลูก
งั้น เดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะแม่
จ้าลูก
ใครอนุญาตให้แม่กิน กี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำฮะ
แม่ขอโทษลูก แม่หิวข้าวแม่ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยลูก
บอกทำไมไม่จำ ถ้าจะกินนะให้ขอก่อน ไม่ต้องกิน อ่ะกินแค่นี้พอ วันๆก็ไม่ได้ทำอะไร จะกินทำไมให้เปลืองข้าวเปลืองน้ำเนี่ย มาตั้งแกกาทำไมเนี่ย อื้อหือ แม่ กวาดยังไงของแม่เนี่ยกวาดเข้าเร็วๆ เอามานี่แม่ ไปอยู่ข้างหลังเลยไป ไปอยู่ในครัวไป ค่ะพี่พี
ผมกลับมาแล้วคุณ
กลับมาแล้วเหรอ ไหนคุณบอกว่ากลับมาเดือนละครั้งไง นี่คุณไปยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
พอดีผมมาทำงานแถวบ้านเลยแวะมา แล้วแม่ล่ะ
แม่อยู่หลังบ้านค่ะ
พี่ลูกแม่ กลับมาแล้วเหรอ แม่คิดถึงลูกจังเลย
ผมก็คิดถึงแม่ แล้วแม่ทานข้าวยังครับแม่
คุณคะ แม่ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลูก แม่
แม่ผมคุยงานแป๊บนึงนะ ครับ
นี่ จะบอกอะไรพีใช่ไหม ฉันเตือนให้อยู่เฉยๆดีกว่านะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนอ่ะ เข้าใจไหม
เออแม่ พอดีเจ้านายผมโทรมาแล้ว ให้ผมรีบไปทำงาน ผมขอตัวก่อนนะ
พี่ ลูก
แม่มีอะไรหรือเปล่าแม่
คุณ แม่ไม่มีอะไรหรอก แม่คงคิดถึงคุณน่ะ ก็คุณน่ะมาแค่แป๊บเดียวก็ต้องไปแล้ว แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณไปทำงานเถอะ ทางเนี้ยเดี๋ยวฉันดูแลแม่เอง
งั้นผมขอตัวทำงานก่อนนะ
ค่ะ
นั่นมันเอกสารนี่หว่า
อีแก นี่แกพยายามจะบอกอะไรลูกชายแกใช่ไหม ฉันเตือนแกแล้วทำไมแกไม่ฟัง ถ้าแกยังอยากจะมีที่ซุกหัวนอน มีข้าวกินอ่ะ แกก็หุบปากของแกไปซะ เข้าใจไหม คุณกลับมาทำไมอีกเหรอ
นา คุณทำแบบนี้กับแม่ผมได้ยังไง คุณบอกคุณจะดูแลแม่ผมให้เหมือนแม่ของคุณ ถ้าผมไม่ลืมแฟ้มแล้วกลับมาเอา ผมจะรู้ไหม ว่าคุณทำอะไรกับแม่ผมบ้าง
พี่พี พี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิ แม่ แม่ก็บอกกับลูกชายแม่ไปสิ ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาเข้าใจอ่ะ พูดไปสิ พูดสิแม่
นา พอได้แล้ว ที่ผมแต่งงานกับคุณ แล้วพาคุณเข้ามาอยู่ในบ้าน เพื่อที่จะให้คุณเข้ามาดูแลแม่ และเติมเต็มชีวิตผม ไม่ใช่ให้คุณมารังแกแม่ คุณรีบเก็บข้าวของ และออกจากบ้านผมไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป
คุณฟังฉันอธิบายก่อนสิคุณ
ออกไป แม่ ผมขอโทษ ต่อไปนี้ ผมจะไม่ให้ใครมารังแกแม่อีกแล้วนะ